มาเดินมาตรงๆเลย
อืม
ก็เมื่อกี้หลังจากที่ออกทิวลิปมาก็มีโซนขายของโซนที่ระลึกเนาะ
ค่ะ ใช่เอ้า
เอ้านี่ไง Hi
โอ้ย
ナさん、ファイさん、
Yep
did you enjoy trip?
โอ้ย very beautiful
Yes
Okay, there is another place I want to introduce upstairs.
ฮะ
ครับ
So it's Ultraman area.
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมน
Yeah.
อ้าวทางของพี่
<laughs>
มาครับเพื่อนๆข้างบนนะฮะบอกว่ามีโซนอุลตร้าแมนอยากรู้เป็นยังไงจะรอทำไมล่ะครับ Run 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 go โอ้
ไป โอ้ย
ย
โอ้ย
โอ้โห
<laughs>
ปิดปิด ปิดปิด
So you guys can walk around. So I will be waiting for here.
Yes
โอเค
Okay
Yeah, okay.
thank you
Thank you.
thank you.
thank you. โอ้
โอ้
เครื่องเล่นยังเป็นอุลตร้าแมนเลยคะเนี่ย
ใช่แล้วครับก็เป็น character อุลตร้าแมนเนี่ยมาตกแต่งนะฮะแต่ว่าโซนนี้มันเด็กจริงๆ
ใช่ เด็กมากตรงนู้นยังมีอีกนะพาไปดูไหม
ไป
โห
นี่วิ่งกันลืมเหนื่อยเลยเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นม้าหมุนเนาะแต่ยังคงคอนเซปต์อุลตร้าแมนอย่างชัดเจน
ครับ ใช่ อันนี้เล่นได้นะผู้ใหญ่เล่นได้นะ
ใช่
น่ารักดี
เนี่ยกำลังจะขึ้นละ
เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลย นี่เราก็เดินแนะนำมาเลี้ยงโซนมาเลยนะฮะ
โอ้โห ใช่ตั้งแต่ที่นั่งพักยันที่กินข้าวนะคะทุกอย่างเป็นอุลตร้าแมนหมดเลย
ใช่แล้ว นี่เห็นไหมเนี่ย M78 Planet Dining
คืออะไรอ่ะ
M78 คือชื่อดาวบ้านเกิดอุลตร้าแมนผมบอกเลยว่าอิจฉาเด็กๆเนาะคือเอาเด็กๆพวกเราจะมีตัวการ์ตูนพวกนี้อยู่ในใจอยู่แล้วว่าฮีโร่ของเราคือตัวนี้นะ
ใช่
เด็กๆที่แบบมีอุลตร้าแมนในหัวใจมาอยู่ที่เนี่ย
ต้องอินมากอ่ะแล้วเด็กๆทุกคนมีความสุขมากดู
ฟินจริงๆใช่ฮะพี่เองก็เป็นเด็กหนึ่งในนั้นนะฮะแต่เสียดายโตเร็วไปหน่อย
มาก
<laughs> เดี๋ยวไปเดินดูต่อมีหลายโซนครับไป
แล้วไอ้บนเครื่องเล่นนั้นอะไร ที่มีเขาอ่ะ
ตัวไหน เจ้าพ่อไงเนี่ย
อ๋ออันนี้คือเจ้าพ่อ
ตัวนั้นไง ตัวนั้นเซเว่นไอตัวที่
แล้วเหมือนมัดแกะไอ้ที่มัดแกะ
เมื่อกี้เป็นเจ้าแม่
อ๋อ
<laughs> ดูวิวดิ
โอ
อยากอยู่ทั้ง้วันเลยอ่ะ
ใช่ดูดูอู้
Hi
San, hi san.
เฮ้ย
Hi เนซัง
How is Uchiyama area?
โอ้ย yes
โอ้ย
Oh, good.
good good
good I loving it.
Okay, so we are going to lunch spot. Do you a driver?
Yes.
I mean, like, do you need a driver?
Really?
Yeah.
Of course.
<laughs>
<laughs> Okay, thank you. โอเค ตอนนี้เรามีผู้ช่วยนะฮะขับรถแล้วอะแต่ว่าที่นี่บอกหน่อยแล้วกันว่าจริงๆแล้วโหดีมากๆเลย
ใช่ โอ้ยไฟว่าถ้ามีเวลานะเดินได้ทั้งวัน
ใช่แล้วนะครับอะแต่ว่าที่นี่เนี่ยเราพอแค่นี้แล้วกัน
อืม
ยังมีสถานที่อื่นครับรออยู่ไปตอนนี้เดี๋ยวเราไปทานอาหารแล้วก็เดินทางต่อดีกว่า
ไป โอเค
Let's let's go driver
go
ตอนนี้นะฮะพี่สุดหล่อของเราก็พามาหนึ่งที่ครับนี่คือโมโนเอกิฟูจิซังนะครับเป็นที่พักรถแล้วก็รับทานอาหารได้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะก็ขับมาจากกินป่าประมาณ5นาทีเนาะเผื่อใครมาท่องเที่ยวก็ใกล้ๆกันเลยมาพักได้
ครับผมไปงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันก่อนดีกว่าไป
ไป
let's go เอาละครับ ตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงอีกหนึ่งสถานที่แล้วครับ ที่ตรงนี้นะครับเป็นที่เราไปซื้อตั๋วครับ ตั๋วที่ว่าเนี่ยจะนำไปขึ้นรถชื่อว่าคาบะบัส
อืม
คาบะในภาษาไทยเนี่ยแปลว่าฮิปโปใช่ป่าวะคาบะ is hippopotamus
ございます。
ฮิปโปโป
ポポ。
โอเค แล้วไอ้รถฮิปโปมันจะเป็นยังไง ผมเองอ่ะก็ไม่รู้จักเหมือนกันเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันดีกว่า
อืม
go
ได้
Go,
go
go go ดู สิโคบะโบโอ
go, go, go.
โอ้้
Oh, so this is Kaba bus.
เย้
อ๋อ
นี่นะฮะ
And here's your ticket.
เพื่อนๆ ครับ
Here you go. Here you go.
มันคือ
Yeah, Kaba bus. Yeah, one round, 30 minutes.
รถที่บวกกับเรือนะฮะ
อืม
หนึ่งรอบเนี่ยประมาณ
30 นาที
ครึ่งชั่วโมงพอดีมารีบขึ้นก่อนตอนนี้มีแขกรอเราอยู่ด้วยนะฮะเราลองขึ้นไปพร้อมๆเขาป่ะ
ใช่ อืม
右側を見てください。
ตอนนี้นะฮะเขาอธิบายว่าแบบ
この山中湖の湖の中に
ที่มาของชื่อฮิปโปเนี่ยทำไม
ダイビング
ใช่
แต่ว่า
してしまうんですよ。
สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งครับเขาบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเราจะไปเที่ยวกันแบบ
どうか楽しみにしていてくださいね。まさに本物のカバさんと
ป่าๆก่อน
ใช่แล้วก็ครึ่งหลังแล้วค่อยลงน้ำกัน
同じ動きをするところから、この水陸両用バスの名前を
อืมคือฮิปโปเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเป็นราชาของสัตว์บนบก
山中湖のカーバと名付けました。
แล้วก็สามารถอยู่บนน้ำได้ก็เลยเป็นชื่อเรือนี่ชื่อรถและชื่อเรือนั่นเอง
今日は山中湖にまつわるいろいろなお話や楽しい伝説をカバさんと冒険しながら教えてもらいましょうね。
ใช่ครับเราเรียกอะไรกันไม่ผิดอ่ะเป็นทั้งสองอย่าง ผมว่าไคลแม็กซ์เนี่ย เรา อาจไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอะไรหรอกผมอยากเห็นเหมือนกันเกิดมาไม่เคยเจอ
きっと最後には合言葉の意味も
อืม
รถที่วิ่งอยู่บนถนนอยู่ๆตุ้ม
わかるはずですよ。では皆さん、
ลงน้ำอืม
ลงน้ำไปเลย
さっきカバさんが言っていた
ใช่ อยากรู้มาก
合言葉
เดี๋ยวต้องลองดูกัน
ตื่นเต้น
覚えていますか？
ตอนนี้นะครับเตรียมตัวแล้วฮะทางข้างหน้าเนี่ยไม่มีถนนแล้ว
勇気のあるお客様は窓を開けたまま、水に濡れたくない方は窓を閉めてお楽しみ。
ใช่เราลงน้ำเลยกระโจนเรียกว่ากระโจน โอ๊ยไปแล้วไปแล้ว
で、心一つに、
เฮ้ยพุ่งลงน้ำเลยอ่ะ
ว้า
せーの、レッツ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
大成
โอ้โห
โอ้ยสุดยอดจริงๆเฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
カバさんが。
เฮ้ย
どうですか？
อยากขับบ้างอะ
เจ๋งมากเจ๋งมากจริง
はい、正解でした。
พุ่งลงน้ำเลย
日本一に27 と
อย่าเรียกว่าพุ่งเรียกว่ากระโจนลงไปคือแบบ
นั่นน่ะดิ
覚えてくださいね。
น้ำอย่างนี้เลยอะ
はい、10 月から2 月の冬の4ヶ月間の
ตื่นเต้น ขออีกทีได้ไหมฮะ
วนกลับไปใหม่
絶景、ダイヤモンド富士です。
ดีมาก ดูวิวดิจากถนนกลายเป็นทะเล
แล้วเขา
ご神木の木の名前を取っているようです。
ตอนนี้เสียงอาจจะฟังยากนิดนึงนะฮะเพราะว่าเรามีทั้งพี่ที่เป็นไกด์เขาอธิบาย
桂川はこの先、忍野
อืม
ให้ลูกเรือฟัง
八海と
ใช่
แล้วก็พวกเราก็พูดเองอีกมันก็เลยอาจจะฟังแบบดูแบบตีๆกันนิดนึง
合流をして渓谷を作り、神奈川県に入ると相模川
แต่จากที่ดูเนี่ยทะเลสาบอ่ะไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าบรรยากาศดีมากแล้วก็มีคนเล่นเซิร์ฟเล่นเรือใบด้วย
と名を変えて相模湖、津久井湖の2 つの湖を作り、河口では馬牛川という名前で
ใช่
อืม
平塚市茅ヶ崎市の間を縫って相模湾まで注いでいます。
นะครับมันดูอุดมสมบูรณ์นะฮะและอย่างที่เขาบอกไปในหูฟังเนี่ยบอกว่าเป็นทะเลสาบที่สมบูรณ์มากๆ
今日は神奈川県から来た
ค่ะ
และเป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวที่สามารถแบบมาว่ายน้ำมานั่งเรือล่องเรือได้เลย
方はいますか？はい、そんな方はここ山中湖からボートに乗って移動してみてはいかがですか？
ใช่แล้วเขาบอกว่าถ้าอากาศโปร่งๆฟ้าใสๆเราจะเห็นภูเขาไฟฟูจิด้วย
山中湖が湘南の海までつながっているんですよ。
ใช่แล้วนะครับทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยคนญี่ปุ่นก็บอกว่าเป็นรูปร่างเหมือนกับวัวหมอบ
さあ、カバさん、まもなく
อืม
แต่เมื่อกี้พอเขาเปิดรูปให้เราดูอะ
上陸の瞬間が近づいてきました。
100% เราคิดว่าเป็นปลาวาฬเนาะ
先ほど森林を走ってきたように、このバスの下にタイヤがついているんです。無事に上陸できました。船長さんに拍手をお願いします。
ใช่เหมือนวานมาก แต่ก็นะมุมมองคน
เอาละครับเมื่อกี้นี้นะฮะเราได้สัมผัสบรรยากาศในรถไปแล้ว
ใช่
ตอนนี้อยากใกล้ชิดครับอยากรู้ว่าองค์ข้างนอกรถมันเป็นยังไง
เมื่อกี้ไม่สะใจตอนนี้มาดูเต็มๆดีกว่า
ได้เลยป่ะมาแล้ว ตอนนี้ติดเครื่องเรือแล้วครับเพลงแล้วครับเพลงแล้วครับเพลงแล้ว โอ้ยตูมลงไปแล้ว
โอ้โห
มันดู
บายบาย
จมๆยังไงไม่รู้อะ
มันจม
ในลำนี้
อาจจะหนักอาจจะหนัก
นั่นดิอ่ะแต่ว่านี่นะก็เป็นบรรยากาศของทะเลสาบแห่งนี้นะครับ
บรรยากาศดีมากๆเลยแต่ว่ามีอีกตัวเลือกหนึ่งถ้าใครไม่อยากนั่งคาบะบัสแล้วตื่นเต้นเกินไปอยากชมวิวสวยๆก็นู่นเลยเจ้าเรือหงส์นั้น
นี่ไง กำลังออกเลยฮะชิวๆ
ใช่แล้วใหญ่มากเลยเนี่ย
ครับ
ขนาดดูตรงนี้ยังรู้สึกว่าใหญ่เลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรายืนดูเขาออกทะเลหน่อยแล้วกัน
ナさん、ファイさん、Time is up!
โอเค
โอเค
โอเคป่ะได้พอดี Where will we go?
Next hotel.
โอเค
Hotel โอเค
Yeah.
ป่ะกลับโรงแรมฮะ
This way.